สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม วันนี้มีด่านใหม่เข้ามา ผมจะไปลองเล่นกันนะครับผม ด่านใหม่ชื่อว่าด่านมีดบินนะครับผม เข้าไป เล่นด่านใหม่เลย ผม ผม ไม่เคยลองเล่นด่านมีดบินเลยท่านผู้ชม เห็นว่าซีซั่นก่อนๆน่ะ ก่อนที่ผมจะมาเล่นน่ะ มันมีด่านมีดบินใช่ไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองกัน ผมอยากจะรู้ที่มันสนุกจริงหรือเปล่าท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้มันก็จะเป็นอมตะให้เราวิ่งเล่นไว้ก่อนนะครับ มันไม่ แล้วตาต่อไปมันจะเป็นมีดให้เราเอาไว้ฟันคนนะครับผม เนี่ย ไปท่านผู้ชม เราต้องหาคนไปเอามีดไปปาใส่ ท่านผู้ชม โอเคไปท่านผู้ชม ไปนะ ไปเลยครับท่านผู้ชม ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าผมเล่นครั้งแรก ด่านมีดบินนะผมไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นจริงๆนะ ผมไปลองเล่นสักตานะท่านผู้ชม หนุกมากเลย โอ๊ย นี่ไง โอ๊ยท่านผู้ชมผมเจอแคน พี เอส ว่ะ ใช่ป่ะ เมื่อกี้ พี เอส ป่ะ โอ้น่ะ เมื่อกี้ พี เอส เลยท่านผู้ชม อุ้ย คนดังนะเนี่ยท่านผู้ชม อุ้ย ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าผมจำสเต็ปคนอื่นเขามาใช้ไง โอ้ยนี่ไงท่านผู้ชม ทำไมเขาปากันไวมากเลยทำไมผมปาโคตรช้าเลย ใครมีเทคนิคอะไรบอกผมได้นะ ผมเล่นไม่ค่อยกี่วันเอง ไปท่านผู้ชม โอ้ทำไมคนนี้เขาปาแบบโคตรรัวท่านผู้ชม ด่านนี้ มันมี เอช พี ให้ปะ มีคนอยู่ข้างบนท่านผู้ชม โอ๊ย เออเจอบ่อยมากเลยนะท่านผู้ชม ไอคนแคมป์ข้างบนน่ะนะ โอ๊ย ทำไมเขาปลาคมจังอะท่านผู้ชม โอ้ปลาโคตรคมเลยท่านผู้ชม ผม โอ้ท่านผู้ชม เขาปลากันคมจังเลยท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมโทษโทษโทษ แบตต่ำแบตต่ำนะท่านผู้ชม โทษนะ โอ๊ย นะท่านผู้ชมผมโดนแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับด่านนี้ มันเกิดใหม่ได้ แต่อย่าตายบ่อย มันไม่เท่ท่านผู้ชม ตายบ่อยโอ้ผมไม่เคยเล่นไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ อ๋อท่านผู้ชมมันมาละ โอ๊ย เอ้าทำไมมันปาไวจังเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเวลาผมตายผมไม่ได้ตัดออกเลยนะ มือผมกดไวๆมันก็เลยกดเกิดไว ผมตายไม่ได้ตัดออกนะ อ่าท่านผู้ชม คะแนนที่หนึ่งนะนำไปสิบสี่เราละท่านผู้ชมเราได้แค่เก้าคะแนนเองท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เคยได้คะแนน ที่หนึ่งหรือปะ ใครเคยได้ที่หนึ่งคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ โอเคไหมครับท่านผู้ชมใครได้ที่หนึ่งคอมเมนต์หน่อย ผมอยากรู้ว่ามีคนได้ที่หนึ่งหรือเปล่า แต่ว่าผมจะได้ขอสเต็ปมาใช้ เนี่ยผมมันเล่นไม่เก่งอ่ะเล่นได้แค่นี้ท่านผู้ชม ผมดูเวลาก่อน เดี๋ยวที่หนึ่งเขาจะไปสิบเก้าคะแนนแล้วท่านผู้ชมโอ้โหจะโอ๊ย เนี่ยมันลุกนั่งปามีดเลยใช่ปะ เอ้าชนะเหรอ อันนี้คือชนะเหรอท่านผู้ชม ใครชนะท่านผู้ชมมันดูยังไงอ่ะด่านเนี้ย ผมเล่นตาแรกอะผมแค่โดดปามีดเฉยๆอะมันดูคะแนนยังไงอะ อ่ะท่านผู้ชมปิดคลิปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะ สาม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปละ